มุงหญ้าแล้วก็อ้อมผาไม้เหี้ย ห้องน้ำบ่มี
อื
น้ำประปาก็บ่มี
ม อันนี้คือความหมายที่เจ้ามาสู่ชีวิต
แม่น
ก็
ตั๋วส่ำใดมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอะ
เจ้าเจ้าถึกตัวพ่อ
ถูกตั๋ว
อ๋อที่
ถูก ถูกต้มอะ เว้าง่ายง่ายคือแบบว่าหลอกเราอะนะ อ่า เราติดต่อมาเฮ็ด คิดว่าเฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
อ๋อ
มื้อหนึ่ง
เอาทุกคนมื้อนี้บ่าวแนวนัดสาวผู้หนึ่งไว้พี่น้องเป็นหมู่บ่าวแนวเองพี่น้องเอ้ยกับบ่ได้เจอกันกะประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละพี่น้องเพิ่นสิกลับบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวก็เลยสิมาถามเพิ่นเป็นย้อนหยังและสาเหตุหยังและอยู่ไทยเป็นจังไดพี่น้องเอาเดี๋ยวไปเพิ่นกันเลยพี่น้องไปหาเพิ่นเลยพี่น้องตอนนี้บ่าวแนวเพิ่นนัดเพิ่นอยู่หน้ารถอยู่หน้าสถานี เอ็ม อาร์ ที พี่น้อง เอ็ม อาร์ ที นี่เองเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยอยู่ที่หัวลำโพงพี่น้องหัวลำโพงอ้าวสบายดีสาวน้ำอืม
สบายดีบ่าวแนว ปลาไหล
เป็นจังได
โดยว่าจั่งใด
อยู่ประเทศไทยเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ ก็รู้สึกว่ารถติดนะตอนนี้ <chuckles> นี่ล่ะ
แล้วเป็นจังไดได้ข่าวว่าสิมาบ้านรู้สึกจังไดสิได้กลับบ้านกลับช่องแล้ว
อ๋อ ก็คือดีใจค่ะ
อืม
มาธุระพี่น้อง มาไทยเนาะ
อยู่ไทยได้จักปีแล้ว
มาธุระ โอ้ ข้อยบ่
แม่นเจ้ารู้มาจักปีเอาไว้ความจริง
ข้อยอยู่ไทยโอ้ มาตั้งแต่อายุสิบหก ตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้ว สิบกว่าปี
ตั้งอยู่ตั้งแต่อายุสิบหกปี
ความหมายก็ว่ามาเฮ็ด มาเฮ็ดงานอยู่ไทยอะนะ
ปอด
มาเฮ็ดงานอยู่ไทยตั้งแต่อายุสิบหกป
ปอี ดติ
เจ้ามาจักปี
ตั้งแต่สิบหกปีก็แสดงว่า
สิบสาม
เจ้ามาตั้งแต่ยุคยุคตั้งแต่ที่ว่าแบบ
แม่น
บัตรเบอร์บ่มี
แม่น
ยุคที่แบบเอามาไปเถื่อนๆนะ
มาเถื่อนเถื่อนเลยแหละ
แบบขี่เรือมานะสาวน้ำขี่เรือล่องเรือมานะ
แม่น แม่น ลักลอบเข้าเมือง
แล้วมาอยู่ฝั่งไทย
แม่น
มาข้ามอยู่บ้านนะที่ว่าเขาลักลอบเข้ามานะ
แม่น
มานอนฝักอยู่หัน
แม่น
มือหนึ่ง
แม่น
แล้วค่อยนั่งรถตู้แอดอัดกับเขามาบอก
แม่น
ปาดอันนี้เป็นคนที่แบบสภาพรุ่นเก่าๆเลยพี่น้อง
เออ โดย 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 แม่นแม่น
แล้วภาพแบบ
ต้องบอกเขา แม่น
รุ่นแบบยุคเก่าๆคนเขาจะหู้ดีเนาะ
เจ้า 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 เจ้าเข้ามาอยู่บ่ช่วงน่ะ
คอยมาอยู่ตรงไหนคอยกลับมากัน
เจ้าก็เคยลักลอบเข้ามาประเทศไทยบ่ มาทำงาน
เคยลักลอบเข้ามากันข่อยก็เคยลักลอบเข้ามารอบหนึ่งเข้ามาโดยที่ผิดกฎหมายนะสาวน้ำ
แม่น แบบว่าด้วยความที่ว่าครอบครัวทุกข์ยาก
แม่น
แล้วก็บ่มีเงินเฮ็ดพาสปอร์ต เฮ็ดพาสปอร์ต
แล้วตอนนั้นเจ้ารู้สึกจากไหนตอนนี้เจ้าเข้ามาแรกๆเลย
เออ ต้องบอกว่า
คนเฮาจากบ้านมาแรกๆอายุยังน้อยๆนี่รู้สึกยังไงรู้สึกแบบ
บ่ได้
เสียใจบ่หรือว่ารู้สึกแบบ
แบบ ก็รู้สึกว่า
คิดฮอดบ้านเฮาบ่ในวัยแบบนั้น
เออ มีแต่รู้สึกว่าด้วยความที่ว่าครอบครัวเรามันทุกข์ยากเนาะ เราก็มีแต่ตั้งใจ ว่าเออเราสิมาทำงานตั้งใจเก็บเงินเพราะว่าเราเรามีความฝันก็คือเราอยากได้บ้านแม่นเราอยากได้บ้าน
โอ้อยากได้บ้านแต่ทุกวันนี้เป็นจังไดความฝัน
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเพราะหยังเพราะเราถึงอยากได้บ้านเพราะว่าบ้านที่เราอยู่มันหลังน้อย
โอ้ก็คือความหมาย
ส่ำกระต๊อบนี่
อ่า
พวกมุงหญ้า
โอ
มุงห้ญ้าแล้วก็อ้อมผาไม้เหี้ยห้องน้ำบ่มี
อื
น้ำประปาก็บ่มี
ม อันนี้คือความหมายที่เจ้ามาสู่ชีวิต
แม่น
ก็คือมีสิ่งมีความสิ่งที่อยากได้
เพราะว่าครอบ เพราะว่าครอบครัวเราทุกข์ยากแล้วเราก็ต้องดิ้นรนน่ะเราดิ้นรนเพราะว่าเรามีแรงเรามีลมหายใจเรามีความสามารถเราคิดว่าเราต้องเฮ็ดได้
อ๋อ โอ
เราก็เลย
้
อะยอมหรือว่าตัดสินใจบ่แม่นว่าสิบ่คิดฮอดพ่อแม่บ่คิดฮอดบ้านเกิดบ่คิดฮอดหมู่เพื่อนคิดฮอดเนาะแต่ว่ามันต้องจำเป็นเดะถ้าเราบ่เฮ็ดไผสิหามาให้เราแม่นบ่
โอ้ อันนั้นคือ
เราก็เลยต้องตัดสินใจ
การที่ใจเดินออกจากบ้าน
แม่นเดินออกจากบ้าน
เพื่อ ตามล่าความฝันที่เขาวางไว้
ถูกต้องค่ะ
อ๋อก็
ถูกต้องถูกต้อง
และมาในช่วงนั้นบ่แนวเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะประสบการณ์แบบเดียวกันก็คือลำบาก
แม่น
ลำบากมากตมลงแบบหนักๆเนาะ
อันนี้ บ่เคยบ่เคยพ้อจ้ะ
เคยเคยเจออยู่บ่ตมเนี่ยชาวนาบ่เคยเจอข่อยเคยเจอข่อยโดนจับมาครั้งหนึงแล้ว
อ๋อ อะฮะ
จับด้วยที่ว่าข่อยบ่มีบัตร
จ้ะ
ข่อยมีบัตรแค่โทรสามแปดสมัยก่อนโทรสามแปดนี่
ข้อยบ่
เฮ็ดก็ยากเลยนะ
ข้อยบ่รู้จัก
เคยเจ้าเคยรู้จักบ่โทรสามแปดแสดงว่าชาวนานี่เพิ่นบ่เคย
ข้อยบ่มีโทรศัพท์เลยแต่กี้อะข้อยบ่มีวาสนาเลยเจ้ารู้บ่ข้อยถูกตั๋วซ้ำได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอะ
บ่เคยได้สัมผัส เจ้าจงถึกตัวพร้อม
ถูกตั๋วถูกถูกต้มอะเว้าง่ายง่ายคือแบบว่าหลอกเราอะนะอ่าเราติดต่อมาเฮ็ดคิดว่าเฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
อ๋อที่ อ๋อ
เงินเดือนสามพันแต่พอมาเฮ็ดงานจริงแล้วมันบ่แม่นเฮ็ดงานร้านก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงานขายตะกร้าขายของหวาย
โอ
เงินเดือน้ก็พันห้า
เงินเดือนพันห้าในยุคนั้น
แม่น
ยุคสิบกว่าประมาณสิบกว่าปีเนาะสิบกว่าปี
สิบกว่าปี แม่น
ถือว่าหลายเติบเลย
ก็หลายหั้นแหละ
พันห้านี่ถือว่าหลายได้
จักเป็นเท่าใดวะแต่กี้
สมัยก่อนเงินเงินวันหนึ่งมันแค่สองร้อยกว่าบาท
เงินมันสาม บ่ไอ้เอ่ออิหยังวะตอนนั้นพันหนึ่งมันได้เท่าใดอะปีเตอร์พันบาทแต่กี้มันมันได้สองแสนห้าติสองสองแสนห้า
พันบาทบ้านเฮาก็ พันหนึ่งต่อสองแสนสองแสนสองแสนบ่ฮอดสองแสนห้าประมาณสองสองแสนสองแสนสองห้าพัน
สองแสนห้า สองแสนห้าแต่กี้สิบกว่าปีคืนหลัง
แม่นบ่สนามข่อยจำบ่ได้จ้ะ
แม่นข้อยก็แบบว่าเอ่อข้อยก็มาดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าครอบครัวทุกข์ยากเดะ
อืม
อยากได้เรือนอยากได้แบบห้องน้ำอยากมีเงินให้พ่อให้แม่หั้นนะก็เลยตัดสินใจมาดิ้นรนดิ้นแบบคล้ายๆว่าเออมาสู้หั้นแหละตามล่าหาความฝันอยู่เมืองไทยแหละพี่น้องเนาะแม่น
ก็สู้ดิ้นรนมา
เฮ็ดงานนี่ก็คือเจ้านายเจอเจ้านายนี่เป็นคนที่โชคร้ายแรงเนาะเข้ามาประเทศไทยปึ๊บเขาเจ้าต้มมาเฮ็ดงานเจ้านายก็บ่ดีอีก
อ๋อ
เอ้อไปไสบ่ได้อยู่แต่ในบ้านจั่งซี้อ่าตอนเช้ามาเปิดร้านขายเจ้าก็นั่งอยู่หน้าร้านแหละขายเครื่องแล้วก็กลับเข้าไปไปไสบ่ได้เลยอยู่แต่ในบริเวณที่เขากักขังไว้หรือว่าบริเวณที่เขาให้เราอยู่
อ๋อ โอ้
อ้าว
เคยเห็นอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะ ที่ว่าเห็นลงต่อๆอะที่ว่าเราก็โดนคือกันกับสาวน้ำไหนแต่ว่าเราโดน ไปถึงยี่สิบกว่าปี
เออ
เขาเพิ่งปล่อยแล้วเท่าซุมื้อนี่เราก็จะบ่มีหยังเลย
เออ อ๋อ
บ่มีหยังมีแต่
เฮ็ดงานให้ฟรีบ่มีเงินเลย
มีเฮ็ดงานฟรีก็บ่มีเงินติดโตนี่เขา แต่ว่าตอนนี้เราเลยเมื่อลาวแล้วครอบครัวเราก็ได้จากไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
จนเราอายุสามสิบกว่าปีก็เห็นในต่อๆนะแต่ว่าสาวน้ำนี่ก็ยังโชคดีแม่นคนลาวเฮานี่แหละ
เออ เออ คนลาวนี่บ่ อ้าว บ่โชคดีจั่งใดข้อยอะเป็นคนที่ว่า มาทำอิฐเลยก็คืออดทนเฮ็ดงานอยู่หั้นน่ะประมาณ หกเดือนน่ะ หกเดือนน่ะได้เงินหมื่นเดียว
อืมหมื่นหนึ่งถือว่าหลายดิ
เอ้าเฮ็ดงานหกเดือนหมื่นหนึ่งก็
หลายเด้แต่ก่อน
อุ้ย
รู้สึกว่าเราไปเฮ็ดงานน่ะโอ้
หลายแล้ว
เป็น เป็น เป็นเงินก้อนแรกเลยนะที่ ที่ว่า
อืม
ตัวเองเฮ็ดงานหาเงินได้ให้พ่อให้แม่น่ะ
โอ้ แต่ก่อนหมื่นหนึ่งบ่หลายเด้
หลายตัวได้
สองสองล้านกว่าเอง
เออสองล้าน
โอ๊ยก็ก็หลายเดะ
บ่พูดถึงว่าขับไปซื้องัวซื้อหยังได้หลายโตเด้งั
แม่
<chuckles>
วสมัยก่อนแค่สองพันกว่าบาทเองนะสองพันถึงสามพันเองนะ
แม่นบ่
แม่นสามพันกว่าบาทเองนะงัว
แม่นแบบนั้นแหละ แล้วก็ ฝากเงินเมือเนาะ หลังจากนั้นเราก็ชอกหาวิธี ชอกหาวิธีหยัง ชอกหาวิธีหนี เพราะหยัง เราสิอยู่ติดเจ้านายบ่ดี
โอ้
ให้เงินเดือนนี่ต้องกราบเอาแหม
แม่นแม่น
เจ้าเคยเจอเหรอ
แม่นแม่น
ข้อยเคยเจอแล้ว ให้เงินเรานี่เพิ่น เพิ่นก็กราบ ให้เรากราบเอาแหม
โอ้ย
อ้า เจ้านายหั้นเป็นคน คนจีน เอ๊ย คนจีน จีน จีนแบบ จีนบ่ดีน่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้
บ่แม่นคนไทยเจ้านายเจ้า
จีน จีนจีน
โอ้
คนจีนลูก ลูกครึ่งไทย ไทยน่าจะน้อยเดียว แต่ว่าส่วนหลายจีนโหดแรง ผัวเมียน่ะ แบบนิสัยบ่ดีเลย ข้อยยังคิดเลย โอ้ วาสนาข้อยมาเจอเจ้านายแบบนี้น้อว่า ก็ ก็บ่ได้คิดท้อคิดถอยมีแต่สู้ ก็เลยแบบว่า จะ อยากรู้ว่าว่าเป็น คือออกจากหั้นได้
เป็นไงเจ้าคือออกจากตรงจุดจุดนั้นได้
แบบคล้ายคล้ายว่าข้อยก็ทนทนเนาะ เฮ็ดงานน่ะ เข้างานตีสี่ตื่นแต่ตีสี่
อุ้ย
ตื่นมาต้องถูบ้านเฮ็ดหยังให้เพิ่นเรียบร้อย แล้วก็จั่งแปดโมงก็เปิดร้านก็มานั่งขายของเนาะ ช่วงนั้นก็แบบช่วงนั้นก็คือขาย ขายดีแรงอะ ตะกร้านี่เวลาเพิ่นขายได้เป็น สองสามร้อยอันซี้นะ เราต้องขึ้นไปเอาอยู่โกดังเดะ หอบลงมานี่ใส่ข้างละสิบแล้วย่างมา
โอ้
เจ้าสิเฮ็ดได้ติ ซ้อนซ้อนใส่กันสิบอันย่างลงมา แม่น
แสดงว่าชาวบ้านนี่เจอหนักกะลีสะ
หนักเดะ
เจอปรากฏการณ์แบบนั้นนี่เจอหนักกะลีสะเขาเว้าเนาะ
เพื่อสิมาฮอดจุดนี้บ่แม่นของง่ายเดะข้อย หลังจากนั้นเนาะข้อยก็สู้อดทนแหละจนว่า อดทนอะ เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่าเราได้เข้ามาแล้วเราบ่รู้จักทางไป คือครั้งแรกในชีวิตที่เราได้เข้ามาเมืองไทย เมืองไทยบ่แม่นเมืองน้อยน้อย เมืองกว้าง เมืองใหญ่เมืองหลวง
แม่นแม่น คนสมัยก่อนมาแนวเชื่อว่าหลายๆคนก็เจอกับสาวน้ำแบบสาวน้ำ
บัดนี้ข้อยก็ อ้าว สิไปทางใดเป็น ญาติพี่น้องก็บ่มีโทรศัพท์ก็บ่มี
แม่น
แม่นในสมัยก่อนแม่นนะ
คิดออกบ่ บัดนี้ข้อยก็คล้ายคล้ายว่าข้อยก็อดทนเฮ็ดงานหั้นน่ะหกเดือน
โทรศัพท์โอ้
บ่ได้ติดต่อหาพ่อหาแม่คิดเบิ่งมากรุงเทพปึ๊บบ่เคยได้เว้ากับพ่อกับแม่เลยแต่หกเดือนน่ะเออแล้วทางบ้านเป็นใดก็บ่รู้มีแต่มีแต่อั่นหัวหน้าหั้นมันสิโทรหาพวกนายหน้าบอกพ่อบอกแม่เราแหมแล้วพ่อแม่เราก็โทรบอกหัวหน้าโทรเว้ากันว่าเราอยู่ดีมีมีสุขเฮ็ดงานนั่น
โอ้ ก็คือเจ้าบ่ได้
ใช่ค่ะ
ว่า
เพราะว่าทางบ้านเราก็สมัยก่อนบ่มี
สาวน้ำยังบ่ปานใดไอ้สาวน้ำถือว่าโชคร้ายแต่ว่าข่อยมาน่ะข่อยได้โทรศัพท์แล้ว
ข้อยบ่มีโทรศัพท์เลย
พ่อข่อยเอาโทรศัพท์ให้แล้วแต่ว่าสาวน้ำนี่
มาแบบโตเอาจริง
โอ้ ถือว่าหนักอีหลีเดะ
มีแต่โตเดะข้อยเข้ามานี่มีแต่โตถือกระเป๋าถุงเดียวนี่เสื้อผ้าชุดเดียว
เออ อ๋อ
เออ ข้อยนั้นตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าครอบครัวเราทุกข์ยากมีแต่คิดว่ากูกูต้องมาตะมาตายดาบหน้าแบบบ่ได้คิดบ่ได้คิด
บ่ได้คิดเรื่องพวกนี้เนาะ
บ่ได้คิดว่าเออต้องคิดฮอดพ่อแม่มีแต่ว่าเออ
แม่นๆ
เดินหน้าแล้วเออสิเป็นหรือสิตายก็เราสู้แบบนี้นะประมาณนั้น
สู้ไปแต่ว่าก็ยังดีสาวน้ำก็ยังได้อันนี้มาถึงมือชุดมือนี่เนาะ
บัดนี้ก็หลังจากหั้นเนาะต้องเล่าให้จบจักหน่อยเอฟ
ก็ยังเออ เออ
ซี สิบ่เข้าใจ
อ่า
หลังจากนั้นเนาะได้งานหกเดือนนี่ก็ได้เงินเนาะข้อยก็เออข้อยอยากได้เงินบ่ข้อยก็เบิกเจ้านายก็บอกว่าเงินน่ะคือแบบสิ้นเดือนมาบ่ได้ให้เราเดะเก็บเมี้ยนเออเวลาพ่อแม่อยากได้ก็โอนกลับบ้านแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ แต่เขาได้ไหมจับให้เอาไหม
เอาเลย
แล้วก็แล้วก็แบบนั่นแหละบัดนี้ประมาณหกเดือนเราก็คล้ายๆว่าเพิ่นสิให้เราใช้เงินเดือนเดือนหนึ่งอะสามร้อย สามร้อยน่ะข้อยข้อยซื้อของกินแหมแล้วบ่แม่นข้อยซื้อของกินข้อยซื้อของใช้แต่ว่ากินอยู่นำเพิ่นแหละของของกินก็แบบว่าเหลือเพิ่นกินหั้นน่ะ
โอ
ประมาณนั้น้
ถึงขนาดนั้นเลยบ่
อ่า
ป๊า
บัดนี้ก็
เจ็บใจเนาะ
ด
บัดนี้ก็ข้อยก็เก็บเงินที่ว่าเพิ่นให้สามร้อยเก็บเมี้ยนข้อยโฮมเมี้ยน
เออ
ข้อยก็ชอกหาวิธีที่ว่าข้อยต้องหนีจากนี้เพราะว่าข้อยอยู่
อ๋อ
อยู่ก็คือมันสิอยู่แต่หั้นคือบ่ได้ไปไสบ่ได้เห็นอิหยังนำหมู่เพราะว่าเถ้าแก่ค่อนข้างจะจักสิว่าบ่ดีแหละเว้าง่ายง่ายก็คือบ่ดีแหละพี่น้อง
ว่าเจอคนบ่ดีว่าซั่นซะเอาง่ายๆซะ
เออ บัดนี้ข้อยก็เลยโฮมเงินโฮมเงินข้อยก็เลยฝากคล้ายๆว่าข้อยมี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 คนคนคนงานคนไทยอะนะที่เฮ็ดงานนำกันเนาะเสียงก็สิบ่มีพี่น้องท้องหลายก็คล้ายว่าหมู่ข้อยมีหมู่คนเฮ็ดงานคนไทยที่เฮ็ดงานนำกันแหละเขาสงสารเราคนไทยอะคนอีสานเราก็เลยฝากเงินเขาซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์สามร้อยมันเป็นตัวน้อยน้อยส่ำนี้แหละมัน
โนเกียบ่
L
สมัยก่อน
L L G
โนเกียบ่
L D L G
นั่นแหละโนเกียบ่ แอล จี
แอล จี
L G บ่หรืออิหยัง
ราคาคือกว่า Nokia เด้ Nokia แพงเด้
สามสามร้อยข้อยก็เลยฝากเขาซื้อข้อยก็เลยแบบข้อยก็เลยเวลาแบบมีมื้อหนึ่งเอื้อยข้อยโทรมาข้อยก็เลยพยายามแบบลักลักจดเอาเบอร์เอื้อยข้อยเดะข้อยก็เชื่องเอื้อยบ่ให้เจ้านายเห็นน่ะหลังจากข้อยโทรศัพท์มาข้อยก็โทรหาเอื้อยข้อยข้อยก็เล่าสู่เอื้อยข้อยฟังบัดนี้เอื้อยข้อยก็ปรึกษากับเอื้อยข้อยน่ะเฮ็ดงานอยู่ปะเอ่ออยู่ห้องอยู่พระรามห้าแม่นเจ้านายเอื้อยข้อยน่ะเฮ็ดงานก็เจอเจ้านายดีเดะข้อยก็เลยบอกเอื้อยข้อยว่าเออเฮ็ดงานอยู่นี่นู่นนี่นั่นนะเถ้าแก่บ่ดีนะก็เลยคุยกับเอื้อยบอกเอื้อยว่าอยากหนีอยู่นี่มันมันบ่ได้เห็นอิหยังหั้นนะทั้งๆที่เอื้อยเฮ็ดงานอยู่พู้นได้เข้าเซเว่นนู่นนี่นั่นแต่เราอะ ความฝันน่ะก็คือว่ามาไทยอยากเข้าเซเว่นแบบมาก็บ่ได้เข้าบ่ได้เห็นอิหยังล่ะ
บ่เคยเห็นหยังเลย อา อยู่แต่ในบ้าน
อยู่แต่ใน
อยู่ในบ้านคือ
ถูก
พูดง่ายๆมันก็โดนคล้ายๆโดนกักขังบริเวณ
คือว่าคือว่าแบบบ่ให้ออกไปไสไป
แม่น ประมาณนั้น
เออ
ว่าโดนหลอกมา
โดนหลอกนั่นแหละ
บัดนี้บัดนี้ก็เลย
แต่ว่าสาวน้ำนี่คือว่ามีนายหน้ามาขายต่ออีก
ก็แม่นประมาณนั้น
แม่น
แม่นบ่
แม่นเพิ่นเอามาเพิ่นเอามา
ประมาณนั้น
เพิ่นเอาเราแบบว่ามา มาส่ง
อ๋อ
ส่งค่า เอาค่าหัวเรา บ่รู้ว่าเราสิจะ
แม่นๆ
เออ
เจอสารทุกข์สุกดิบจั่งใด
เพราะว่า ตอนตอนสาวน้ำลงมานี่ เก็บเงินกับนายหน้าแม่นบ่
ข้อยบ่รู้หยังเลย เพราะว่านายหน้าเป็นคนจัดการให้หมด
อ๋อจัดการเอง มีแต่เราไปเฮ็ดงานอย่างเดียวอ๋อ
แม่น
แต่ว่านายหน้าหลอกขายเงิน
หลอกหลอก
แม่น
เออ หลอก
โดนหลอก
เอาเราใช้ง่าย
โดนหลอก
ใช้ง่ายมาเอาเรามาขายหั้นแหละ แต่ว่าเราก็บ่ได้โดนแบบค้าประเวณีเนาะ คือ คือคนอื่นหั้นนะ แต่ว่าเรามาขาย ขายของ ขายตะกร้าหวายอิหยังซี้นะ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ
แม่น อุทาหรณ์ประสบการณ์ของ
อุทาหรณ์
บัดนี้หั้น
สาวน้ำเนาะ
ประสบการณ์
หลังจากนั้นเราได้โทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังต่อ ได้โทรศัพท์อะ เราก็โทรศัพท์นี่บ่ให้เพิ่นรู้เดะ โทรศัพท์ยังบ่ให้เล่นแหมเถ้าแก่ คันเถ้าแก่ดีใส่นี่สิ
อ๋อ
สิปานนี้ติ
แต่ตอนนี้ยังจำได้ว่าเถ้าแก่อยู่
จำได้
โอ
อ๋อ
อ้ยู่ข้างข้างสวนอันนั้นนะ แถวแถวเสาชิงช้าสวนลมมณีนาถอิหยัง ข้อยเคยไปแหม ข้อยยังไปเบิ่งเลย ข้อยก็ไปหาคนที่เคยงานนำกันเขาเจ้าก็บ่จื่อข้อย แต่ว่าเถ้าแก่อะบ่เห็นดอก แต่ข้อยก็ ข้อยก็บ่มักหรอก
เรื่องมันโดนเลยเนาะมันก็ผ่านมา
แม่นโดนแล้วเราก็
แม่น
จักปีแล้วผ่านมา
ผ่านไปเนาะ
แต่ตอน
สิบ
แม่น
ตอนนี้คือเพิ่นก็เฒ่า
ปลายเลย
เพิ่นก็เฒ่าเพิ่น
สิบกว่าปีเออ
แม่น
กรรมอิหยังเพิ่นก็สิอยู่หั้นแหละ ที่เพิ่นเฮ็ดใส่เราหั้นแหละ
<chuckles> แม่นๆๆ
บัดนี้หลังจากข้อยได้โทรศัพท์ข้อยก็ติดต่อกับเอื้อยเนาะ ออกนี่บ่ได้บอกเพิ่นเดะ ข้อยลักออกเพราะหยัง เจ้านายบ่ดีแหม ข้อยได้เงินแล้วข้อยก็เลยแบบ เออ นัดกับเอื้อยว่า เออ สิออกไป เราบ่บอกเพิ่นเดะ คันบอกบ่ให้ออกเดะ แต่ตอนนั้นน่ะเราบ่ได้มีเอกสารอิหยังเลย
อ๋อโอ้ยยุคนั้นแม่นอีหลียุคนั้น
เราเป็นคนเถื่อน
แล้วแล้วตอนนั้นอายุจักปีแล้ว
ของเถื่อน
สิบหก
สิบหกโอ้แต่ว่า
เข้ามาอยู่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยทำอิฐเลย
มาแรก ๆเลย
อายุสิบหกก็เจอเลย
อ๋อ เจอเลย
เคสแรกเลย หลังจากนั้นก็เลย
ที่
ออก ออกจากงานก็คือลักออกแหม คัน
ลักออกแม่นบ่ช่วงนั้น
ลักออก ประมาณตื่นมาตีสี่ ตัวเองก็เกียมของหมู่ก็มีอยู่หั้นคนปากเซแหม มีหมู่เฮ็ดงานอยู่หั้นสองคน บัดนี้ก็บอกเขาว่า ถามว่าเห็นแก่ตัวบ่ก็บ่เห็นแก่ตัวแหล้วเนาะ เขาก็อยู่ได้ซี้นะ แต่เราบัดเราบ่ไหวหั้นนะ แต่เขาบ่มีพี่น้องแบบนี้เดะ
แม่น
เขาก็คือว่าอด เขาก็ต้องอยู่ จำเป็นอยู่ว่าซั้นซะ คือเราก็แบบ เอ่อ เราต้องไปเฮ็ดงานที่ว่าให้มันได้เงินเดือนกว่านี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราอะ เรามาหาเงินบ่แม่นว่าเรามาขายทาส
มีความว่าง่ายๆเรา เรามีความผันเป็นของตัวเอง
เออ บ่แม่นว่า
ถ้าเราสิอยู่จุดนั้นเราก็บ่มาแม่น
เออเงินเดือนพันห้าแล้วก็เจ้าบ่ได้เห็นหยังนะ
แม่น ๆ
เข้าใจบ่พี่น้อง ความหมายคือว่าเจ้าอยู่หั้น
แต่อันนี้
งานทุกข์ เจ้านายบ่ดี
เงินเดือนเงินเดือน
เงินเดือนพันห้า
พันห้า นี่ยุค
ไปไสบ่ได้
ย้อนหลังประมาณสิบกว่าปี
โอ้สิบ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีอะ
แม่น
อ๋อ
แม่นแล้วก็บัดนี้หลังจากหั้นก็
สิบกว่าปีซาวปีเนาะแต่อายุสิบหก ตอนนี้จักปีแล้วตอนนี้
บัดนี้ ซาวเก้า
ยี่สิบเก้า
ซาวเก้า โอ้
สิบกว่าปีอะ
สิบกว่าปีก็ยังว่า
สิบหกสิบกว่าปีเนาะ
เออสิบกว่าปีตั้งแต่ยุคเงินเดือน
เงินเดือน
ว่าจะยุคไอ้วันละสองร้อยอะ
บัดนี้หลังจากนั้นเนาะก็เลย
วันละสองร้อยกว่าบาท
หลังจากนั้นก็เลยได้โทรศัพท์แม่นบ่
แม่นๆ
โทรหาเอื้อยเดะ นัดกับเอื้อยเนาะ เออ แบบเว้าสู่ฟังเอื้อยฟังแล้วก็เลย เพิ่นก็เลยติดต่อกับ อ่า หัวหน้าที่ว่าเอื้อยเฮ็ดงานอยู่หั้นนะ แล้วก็โอเคเจ้านายก็รับ บัดนี้เราก็เลยหามื้อที่ว่าเราสิออกไปเพราะว่าอยู่นี่เงินเดือนพันห้าอยู่หม้องเอื้อยเงินเดือนสี่พันสิเอาเท่าใดอยู่นี่ก็บ่ดีไปงานก็หนักเงินเดือนก็น้อยส่ำเราเป็นทาสอะใช้เราอะ
เอาไปเอาเงินที่มันหลายกว่าดีกว่า
แม่นแล้วก็
ไปเสี่ยงเมืองดีกว่าเนาะ
แม่นบัดนี้ก็เลยคุยกับเอื้อยเนาะตัดสินใจว่าถ้าออกนี่บ่ต้องบอกเพิ่นถ้าเจ้านายดีเราก็สิบ่ว่าหยังดอก
เอาสิสาวน้ำ
เจ้านายบ่ดี
เอาแบบว่าง่ายๆก็เจอคนบ่ดีอะไรเนาะเจอคนบ่ดีแต่ว่า
แม่น
คนเรามี
อ่าหลังจาก
เออ
เว้าบาดหนึ่งหลังจากอันได้โทรศัพท์เนาะข้อยออกจากงานข้อยตื่นตีสี่เนาะข้อยเก็บเครื่องของข้อยก็แบบคล้ายๆว่าหมู่ให้หมู่เปิดประตูออกนะเพิ่นบ่ได้รู้เลยเดะข้อยก็ลักออกข้อยก็เจ้าคิดเบิ่งแบบคล้ายๆว่ากรงนกน้อยที่ออกจากกรงอะทุกคนแบบมันแบบมันเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะมันแบบบ่คิดว่ามันสิมาเจอกับตัวเองหั้นนะมาตื่นตีสี่พี่น้องคิดบ่ตีสี่เจ้าคิดบ่มันสิเป็นจั่งใดสภาพกรุงเทพเจ้าย้านบ่ตีสี่เจ้ามาเจ้าผัดคนบ่มีประสบการณ์อิหยังเลย
เออ
แม่น ๆ
ไร้เดียงสาซื่อบื้อแบบบ่มีประสบการณ์อิหยังเลยบ่รู้จักทางออกมานะโบกแท็กซี่แหมแท็กซี่นะไปคอไปไปหยังนะไปเว้าก็บ่ชัดเดะเพราะว่าเรากำลังมาได้กี่เดือนเนาะ
อ๋อ
ไปราชพฤกษ์ไปอิหยังเกาะเขาเอิ้นพระรามห้าอิหยังซี้นะแล้วเราก็มีโทรศัพท์เราก็เลยเว้ากับเอื้อยเราแล้วก็ให้เออดีแต่เจอแท็กซี่ดีเขาเจ้าก็ไปส่งฮอดบ่อน
เอาโอเคมาที่นี่เป็นจังไดหลังจากผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วเป็นจังไดบัด
อันนี้คือ
ปัจจุบันนี่เป็นจังไดความรู้สึก
ปัจจุบันบ่ปัจจุบันก็รู้สึกว่า
แม่น เดี๋ยวนี้ก็คือประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ
แม่น
แม
แล้วบ่
ที่แม่น
่นก็
ๆ
ก็มีบ้านมีหยังทุกอย่างเบิด
รู้สึกว่า ก็ก็ก็รู้สึกว่าก็เนาะเพื่อสิมาฮอดจุดนี้ก็โอ้คือว่าเนาะผ่าน
ก็คือผ่านอุปสรรคมาหลาย
ผ่านเขาเอิ้นว่าผ่านหยังเกาะเนาะ
อุปสรรค
ผ่านอุปสรรค
มาหลาย
ผ่านอุปสรรคมาแล้วเพราะว่า
โละล้มลุกคลุกคลานว่าซั้นซะ
อ๋อ
กว่าสิมาฮอดจุดนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายก็รู้สึกว่าตัวเองอะแบบเป็นคนที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่ามันมันผ่านหลายสิ่งหลายอย่างอีหลีบ่รู้ว่าคนอื่นผ่านคือเราบ่แต่เรามันผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งโศกทั้งเศร้า
อ๋อ ว่าไง
อยากตอนนี้อยากเตือนอั่น
ทั้งดีใจเสียใจ
พวกน้องน้องเราบ่
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้หั้น
ตอนนี้ ตอนนี้มันล้าสมัยแล้วเนาะ
มันเราว่ามันทันสมัยแล้วนะอ้าย
ทันสมัยแล้ว
มันทันสมัยแล้วก็ยังมีเด้
คือ ไปเฮ็ดพาสปอร์ตปึ๊บไปเฮ็ดพาสปอร์ตปึ๊บคือข้ามมาไทยได้
แม่ก็ยังมี อ๋อแม่นๆ
ประมาณนั้น
ๆ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีคือกันเด้
มันง่ายนะ
แม่น ยังมีอยู่แต่ว่า
แต่ว่ามันก็มีมีมันก็น้อย
ฝากเตือนน้องๆเนี่ย
แต่ว่าส่วนน้อยเนาะ
ว่า
โอ้ข้อยว่าปีข้อยว่าสมัยนี้มันมันน้อยอะมันบ่มีคือแต่กี้แม่น
มีน้อยเนาะ
แต่ปัจจุบันนี้สาวน้ำกับผ่านจุดนั้นมาได้กะเป็นจังได
โอ้ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็มีทุกอย่างที่ตามที่เจ้าของวางไว้
ตอนนี้ก็ ก็ก็ก็คือแบบว่าก็มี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 ในแบบว่าแบบที่เราต้องการเพราะว่าเราดิ้นรนดิ้น
อ๋อ มีบ้านแม่นบ่
เราดิ้นล้มจะว่าเราดิ้นรนตั้งแต่อายุสิบหกมาปัจจุบันเราก็มีแต่ว่าเราก็บ่ได้มีแบบว่าหลวงหลายคือมีมีพอ
อ่า อ่า
อยู่พอกิน
แต่ก่อน
แต่ก็มีเหมือนคนอื่นมีแหละว่าง่ายๆซะเออ
ก็ญ้อน แม่นก็ญ้อนประเทศไทยเนาะมีมีบ้านมีรถมอไซค์จั่งซี้นะมี
โอ้
มีน้ำประปามีพัดลมมี
เรา
โอ
ทีวี
้
มา
ก็ถือว่าหลายเด้อสะสาวลาว
แม่นเหลือเหลือแต่ห้อง
แต่ว่า
สิบกว่าปี
แอร์ เหลือแต่แอร์บ่ทันละไล่พี่น้อง ก็ญ้อน
โอ้โฮ
ก็ญ้อนมาลิ้น มาดิ้นรนอยู่ หรือว่ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแหละ
มาอาศัยประเทศไทย
แม่น มาทำงานอยู่ประเทศไทย
โอ
ป้ระมาณนั้น
จนดิ้นรนจนเฮ็ดให้เจ้าของ สามารถผ่านโชคสิ่งที่มันบ่ดีมา
แม่นค่ะพี่น้อง
แล้วก็จนว่า จนได้เนาะ
ก็ โอ้ ต้องบอกว่า
ซุมื้อนี้ก็อยู่ญ้อนประเทศไทยนะ
อยู่ประเทศไทย
แม่นคันบ่มีประเทศไทยนี่
อ๋
แม่น
คือแบบ
อ
ก็ซุมื้อนี้ก็ต้องยอม
ลำบาก
ก็บอกก็ยอมรับเลยว่าทุก
ยอมรับเลยเนาะ ยอมรับเลยว่า
มีทุกสิ่งอย่างนั้นก็เพราะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็
อ้าว
ก็ดีกว่า ดีกว่าสิบปีที่ผ่านมาเพราะว่าเรา
อ๋อ
เราทุกข์
เรา
เรายากเราลำบาก
เอาจังซี่สาวน้ำ
อยากขอบคุณอิหยัง
เอาง่ายๆซะกะ บ่อยากให้ผู้ใดเจอแบบสาวน้ำเนาะแล้วก็
เป็นจั่งใด เจ้าเจอแบบข้อยเจ้าสิไปเป็นบ่
นั่นแหละอยากบ่อยากผู้ใดเจอแบบนี้แล้วก็
ข้อยอะผ่านมาหลายประสบการณ์ยังว่า
ทุกคนคันเว้าหลายก็ดีมันก็สิยาวไปเนาะหลายๆคนก็อาจจะแบบอันนี้
ตอนนี้จักนาทีแล้ว
หลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ย
<chuckles>
มันก็อาจจะยาวเกินไปหลายคนก็อาจจะ
อา ๆแต่ว่า แต่ว่าที่ข้อยเว้าหั้นมันเป็นความจริงหรือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราได้พ้อมาเราก็มาเล่า
เออ มันเป็นความจริงอันนี้ แม่นยุคยุคก่อนครับผู้ใดยุคก่อนๆคนจะฮู้ดีจะฮู้ดี
ยก ยกก่อนนี่ลักลอบมา
เออ
มันลำบากอีหลี
จะฮู้ดีแม่นแม่นจะฮู้ดีเพราะเอกสารก็น้อยหลาย
แม่น
เราเคยเฮ็ดคลิปเว้าเดะ
อ่า
เออ คน เอฟ ซี มาเบิ่งหลายเขาก็สงสารเรา แม่น เราว่า
เอาล่ะสาวน้ำบัดทีนี้
เพื่อสิมาฮอดมื้อนี้
อยากฝากถึงน้องๆแนวใดแน่แต่ก็
โอ้บ่ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วบ่ต้องย้าน
บ่ต้องย้านเนาะฝากนะนี่โอเค
เจ้านายเดี๋ยวนี้ โอ๊ย คนไทยเขาเจ้าใจดี
แล้วครับ
เพราะว่า
เพราะว่า มันมีโซเชียลเดะ คันเจ้าเฮ็ดหยังบ่ผิดนี่เขา
อ๋อ
แม่นมันมีวงจรปิดเบิดเนาะ
ลงโซเชียลดังโลดเดะ ถูกจับโลดเดะ
วงจรจับหมดทุกหม้องเลย
แม่น
บัดทีนี้สาวน้ำ เดี๋ยวนี้ก็มีทุกอย่างมีตามที่ตัวเองต้องการเลยเนาะ
บ่ บ่ได้มีทุกอย่างก็ยังขาดหลาย
อ่า
มีแค่พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินเนาะ
แม่น
อ่าก็ฝากฝากถึงแน่ฝากอีหยังแน่แล้วเราก็ฝากมาฝาก
ก
อยาก
ได้ด้วยกัน
อ็ยากฝากอัน
ก็ ก็ขอบคุณเมืองไทยเดะ
เออ
ต้องบอกว่าขอบคุณเมืองไทยเนาะ ขอบคุณประเทศไทยนะที่ให้เรามาทำมาหากิน ทำงานหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกเป็นบุญ
เอา
เป็นบุญหลายที่ได้มาอยู่ประเทศไทย ได้มาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง
เอาละพี่น้องอันนี้ก็จากใจสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่เพื่อนได้ประสบภัยมาประสบการณ์ของเพื่อนพี่น้องมานานกว่าสิบ
ประสบต้องเอิ้น ต้องเอิ้นว่าประสบการณ์มาทำ
เออประสบการณ์ต่างๆสิบกว่าปีพี่น้องที่เพื่อนเคยเจอมาแต่ทุกอย่างนี่ก็
แม่น ประสบ ประสบการณ์ที่มาทำงานอยู่เมืองไทย
ที่ได้ประสบการณ์มาเนาะ
แต่ว่าทุกอย่างนี่เพื่อนก็ได้ประสบการณ์มาค่ะสอนในชีวิตเพื่อน
ได้หลาย
แม่น
เข้มแข็งขึ้น
โอ้ เราต้องแบบ
จนได้เพื่อน
แกร่ง
มีตามที่เพื่อนต้องการพี่น้องเลย
แข็งแกร่งขึ้น
แม่นถูกต้องนี่แหละพี่น้องคือการสู้ชีวิตเพื่อนมานานกว่าสิบกว่าปีพี่น้องเลยเอามื้อนี้บ่าวแนวกะขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องขอจบกับสาวน้ำเพียงเท่านี้แล้วกัน
อดทน อดทนดิ้นรนนะ เพื่อสิมาฮอดจุดนี้บ๊ายบายพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ อโอเค
สวัสดีค่ะ
พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้ำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ